อ๊อฟชนะพลคบนางเอกหนึ่งปีพร้อมสู่ขอ อยู่ช่องเจ็ดกว่า สิบหก ปีไม่ยึดบทพระเอกยกให้รุ่นน้อง อ๊อฟชนะพลเลิกรารักเก่า สิบ ปี แต่คบฮาน่า ลีวิสพร้อมแต่งแม่อยากอุ้มหลาน พระเอกหนุ่มอ๊อฟชนะพลสัตยาเปิดใจรักหวานฮาน่า ลีวิสคบหนึ่งปีแล้ว ยอมรับวางแผนอยากจะแต่งงานไวๆให้คุณแม่ได้อุ้มหลาน พร้อมรับงานรัวๆ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเพิ่งเสียคุณตาไป ฮาน่าให้กำลังใจอยู่แล้วครับ พอเห็นโพสต์ต่างๆ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากช่วย สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือกำลังใจ เขาก็อยากทำงานร่วมกับเรา ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมด้วย เพราะช่วงปีใหม่ผมไม่ได้ไปไหนเลย มันอยู่ในสถานการณ์ คิดว่าคู่เราคลั่งรักไหมหรอ เพราะเห็นศาสตร์ความหวานกันอย่างต่อเนื่อง ผมว่าแล้วแต่คนมองนะ แต่สิ่งที่ผมทำไปแล้วคือความสบายใจของผม มันคือกำลังใจของผม แล้วแต่คนมอง บางคนก็มองว่าทำแบบนี้ดี มีความสุข จะทำงานได้อย่างเต็มที่ จะได้ทำให้เรามีพลังผลักดันในการทำงานต่อไป ส่วนแฟนคลับส่วนใหญ่จะเข้ามาแซว ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องฮาน่า หรือแฟนคลับของผม เขาจะชอบแหย่ชอบแซว เวลาเราโพสต์รูปหรือสตอรี่ร่วมกัน จะมี direct message มาบอกว่าหวานจังเลย จริงๆผมอยากขอบคุณด้วยซ้ำที่เปิดโอกาสเปิดใจ รับผมกับฮาน่า ผมไม่รู้ว่าแฟนคลับบางคนจะคิดอย่างไร แต่พอเราได้คบทุกอย่างส่งเสริม เรารู้สึกมีกำลังใจสบายใจ เราไม่อยากให้คนมองในทิศทางว่าไม่เหมาะสมกันไม่ดีเลย ไม่ควรคบกันมาคบกันทำไม ถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนั้นคงน้อย ผมว่าครั้งนี้มันราบรื่น มันเป็นกำลังใจกลับมาล้วนๆ สิ่งต่อไปที่จะทำคือ เราจะทำงานต่อไปเรื่อยๆ ดูแลครอบครัวต่อไป ตอนนี้ครบปีแล้ว เรื่องงานวิวาห์ข่าวดีให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า